วิธีอ่านแบรนด์เยอรมัน ไทย versus เยอรมัน Porsche หรือพอร์ช
Porsche ถ้ายินแบบคำว่า Porsche คือแบบปวดหัวมากเลย
BMW
BMW
หืม Audi
Audi
ไม่ใช่เอาดิอะไรแล้ว Audi
Audi ต้องอ่านแบบของ alphabet เยอรมัน Audi
Audi volkswagen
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 Volkswagen Bosch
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 Bosch ต้องทำคิ้วแบบนี้ด้วย
Bosch
Bosch
Bosch Hugo Boss
Hugo Boss มันต้องเท่เพราะมันเป็นชื่อที่เท่มากเพราะ Boss ก็คือเจ้าหน้าที่ใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบ Hugo Boss
Hugo Boss พูดว่าอะไร
จะบอกว่า มาถ่าย Slangaholic กับพี่ทีมนะครับ แล้วก็ยินดีมาก รู้สึกว่าได้เกียรติมากที่มาถ่ายกับพี่ เพราะว่ามันเป็นความฝันของเควินมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ มันดีอะ
Emotional อ่ะ โอ๊ย ไปแล้วทุกคน โอ๊ย